ก็มีน้องคนนึงเขาก็บอกว่าเขาเป็นแฟนรายการแล้วเขาก็บอกว่าเขาอ่ะเป็นตำรวจอยู่ที่ทางภาคใต้
ครับ ครับ
เขาก็บอกว่าอยากจะสู้กับระบอบนี้เหมือนกันแต่เคย
ครับ
อืม
สู้ไปแล้วแล้วมันก็ไม่ได้ผลคนอื่นก็โดนอะไร
อืม
ครับ
แบบนี้เราก็บอกอ๋อก็เข้าใจก็เข้าใจถ้าถามว่าเห็นใจไหมผมก็ไม่ได้อะไรนะอย่างที่ผมบอกไปว่าตำรวจจะเป็นตำรวจดีที่คุณบอกตำรวจที่ไม่ได้สนับสนุนเผด็จการหรือเป็นตำรวจชั้นผู้น้อยหรือก็ตามที่เป็นเพียงเหยื่อหรืออะไรผมก็ไม่รู้แต่ว่า
ครับ อืม ครับ
อืม
อย่างไรก็ตามคุณอยู่ในองค์กรนั้นแล้วก็โดนตีตราไปทั้งหมดทั้งองค์กรแล้วครับเพราะ
ใช่
ครับ
ฉะนั้นคุณอยากจะให้มันกลับมาดีขึ้นคุณเลือกคุณตัดสินใจจะเข้าไปอยู่ในองค์กรแบบนี้คุณอยากให้องค์กรนี้มันดีขึ้นก็มันก็เป็นหน้าที่ของคุณที่จะต้องทำให้มันดีขึ้นแต่
อืม
ครับ
การที่คุณบอกว่าคุณจะแบบว่าโอ้ยเนี่ยก็พวกเราก็ได้พยายามกันมาแล้วครั้ง2ครั้งแล้วมันไม่ work ก็อยากจะบอกว่าไอ้ครั้ง2ครั้งเนี่ยมันไม่มีทางเกิดขึ้นหรอกครับ
อืม
ครับ
อืม
ถ้าเกิดว่าครั้ง2ครั้งแล้วคุณก็หยุดไปเพราะคุณไปเจอตอคุณไปชนกำแพงคุณไปเจอความยากลำบากคุณไปเจอปัญหาในระบบ
อืม
คุณไปเจอปัญหาในโครงสร้างคุณไปเจอเรื่องของระบบอุปถัมภ์คุณไปเจอเรื่องของมาเฟียในองค์กร
ครับ
ในสถาบันของคุณเองอะไรแบบนี้เรื่องพวกนี้ถ้าคุณสู้ครั้ง2ครั้งอ่ะมันก็ไม่มีทางไปไหนอยู่แล้วครับ
อืม อืม
ใช่ครับ
ถ้าคุณอยากให้มันเปลี่ยนพวกคุณทุกคนที่อยู่ในองค์กรนั้นที่คุณเคลมว่าคุณเกลียด
ครับ
ความไม่เท่าเทียมการเอารัดเอาเปรียบการเป็นเผด็จการหรืออะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยระบบอุปถัมภ์ความเน่าเฟะในองค์กรตำรวจเนี่ยนะครับถ้าคุณเกลียดมันจริงๆแล้วคุณไม่โอเคกับมันจริงๆอ่ะพวกคุณก็ต้องสู้ทุกวัน
อืม ครับ อืม ครับ
ครับ
อืม
ใช่
แล้วคุณต้องลุกขึ้นมาทำอะไรจริงๆ
ครับ
มันไม่ใช่ว่าคุณแค่พูดว่าคุณทำอย่างนั้นคุณทำอย่างนี้ไปแล้วนะแล้วมันไม่ work มันไม่โอเคพวกเราก็เลยจ่อยๆกันไปก็แบบโหแล้วประชาชนติดคุกกันน่ะ
อืม
ครับ
อืม
ทั้งที่ศาลยังไม่ตัดสินน่ะ
อืม
แล้วเขาก็ยังสู้อ่ะ
ครับ
แล้วหลังจากนั้นเขาได้รับการปล่อยตัวออกมาทั้งที่จริงๆควรจะได้ปล่อยตัวตั้งแต่แรกด้วยนะ
ครับ
อืม
ได้รับการประกันตัวแต่แรกแต่โดนติดคุกอยู่เป็นเดือนๆก็มีเขาก็ยังออกมาสู้
อืม
ครับ
แล้วก็โดนกลับไปติดคุกอีก
อืม
เพราะฉะนั้นคืออย่าบอกว่าโอ้ยพวกคุณลำบากคุณแย่มาก
อืม
คุณแบบว่าโอ้ยคุณเหนื่อยมากคุณแบบว่าโอ้ลำบากใจมากคุณเครียดมากเลยฝั่งนึงก็โดนประชาชนด่าฝั่งนึงก็โดนแบบว่านายเนี่ยกดมาอีกทีนึง
ครับ
อืม
คืออย่าโทษใครครับนอกจากโทษตัวเองกับการที่ไม่ทำอะไรมากกว่านี้
ครับ
นะครับถ้าคุณเลือกที่จะเข้าไปอยู่ในองค์กรนั้นแล้วนะครับถ้าคุณอยากให้มันดีขึ้นก็ลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างแต่ถ้าเกิดคุณไม่คิดจะทำอะไรอ่ะ
อืม อืม
ก็อย่าเรียกร้องขอความเห็นใจครับ
ครับ
ใช่
นะ
นั่นก็เป็นการกระทำที่เรียกว่าไม่ประสบความสำเร็จถูกไหม
ใช่
ก็เรียกว่าคุณน่ะไม่ประสบความสำเร็จ
ไม่ประสบความสำเร็จแล้วก็เลยยอมรับปล่อยให้มันเหี้ยไปเรื่อยๆแบบนั้น
อา
ใช่นะฮะ
ประเด็นมันคือไม่ประสบความสำเร็จแล้วทีนี้สิ่งที่ตามมาก็คืออยากให้คิดภาพย้อนกลับกันว่าณตอนนี้เนี่ยมันมีประชาชนกำลังลงถนน
ครับ
อืม
ครับ
ส่งเสียงเรียกร้องแล้วก็ต่อสู้กับระบอบนะฮะผมใช้คำพูดว่าระบอบนะฮะ
ใช่ ครับ
อืม
มันไม่เชิงเป็นตัวบุคคลด้วยซ้ำมันคือระบอบทั้งหมดและเมื่อระบอบมันได้มีการถูกแก้ไขเนี่ยมันจะถูกแก้ไขทั้งหมดแล้วถ้าประชาชนที่ลงถนนอยู่ณตอนนี้มีความคิดในสไตล์เดียวกันว่าเฮ้ย
ครับ
ลงถนนสักทีสองทีไหม
อืม ครับ
และถ้าทีสองทีไม่สำเร็จแยกย้ายกลับบ้านกันเว้ย
อืม อืม ครับ
แล้วจะไปกันยังไงอะฮะ
ครับ
เขาถึงลงถนนกันทุกวันนี่ไงฮะ
อืมครับ ซึ่งอย่างนี้มันเห็นชัดเจนเลยว่าประชาชนเนี่ยลงมือทำอะไรเยอะกว่าที่พวกคุณตำรวจที่อ้างว่าเป็นตำรวจที่อยู่ฝั่งประชาชนเป็นตำรวจไม่เอาเผด็จการทำอีกประชาชนทำเยอะกว่ามากนะครับ
อืม
แล้วก็แบบว่าอย่างในพม่าฮะไอ้
แล้ว ครับ
อืม
ตอนที่มีรัฐประหารแล้วท้ายสุดตำรวจ ก็มา
มาอยู่ฝั่ง
ใช่
ใช่หรือว่าไอ้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ไหนนะในยุโรปอ่ะ
ประชาชน อืมครับ
ก็อีกประเทศหนึ่งที่แบบถอดชุดตำรวจออกมาแล้วก็
อืม ครับครับผม
ครับ
มายืนข้างประชาชนอันนั้น
ครับ
เออ
คือเขาทำแบบ
ใช่
ให้เห็นเป็นรูปธรรมอ่ะ
ครับผม
อันนั้นน่ะเรียกทำ
อืม
ใช่
อันนั้นน่ะเรียกทำ
คือตอนนี้เหมือนกับว่าเรายังไม่เห็นตำรวจทำอะไรแบบเป็นรูปธรรมเลยอ่ะ
อืม ไม่มี
เออ
ไม่เลยอ่ะ
ไม่มี
คือถ้าสมมติว่าอันนี้เป็นการพูดคุยกันในเชิงเหตุผลเลยนะฮะ
ครับ อ่ะ
แล้วถ้า
แฟร์อ่ะที่เบลารุสอ่ะใช่ใช่ใช่
อ่า แล้วถ้าเกิดว่าคุณตำรวจท่านนั้นเนี่ยนะ
ครับ
อืม
ได้ฟังเราอยู่เนี่ยก็ขอให้เข้าใจเราด้วยว่าทำไมพวกเราถึงรู้สึกเห็นใจได้ยาก
อืม
อืม
ครับ
อยากอธิบายให้ฟังง่ายๆแค่นี้เองฮะตามที่คุณจรพูดครูทอมพูด
ใช่ ใช่
ครับ
ผมพูด
ใช่
หรือว่าประชาชนพูดนะตอนนี้ว่าคุณไม่ต้องงงนะฮะ
ครับ
ว่าทำไม เราถึงไม่ลงไปร่วมเห็นใจคุณสักที
ครับ ครับ
คุณเข้าใจเราไหมฮะ
อืม
อืม
<laughs> เข้าใจ
อืม ถ้าตำรวจเนี่ยคิดว่าอยากจะต่อต้านระบอบนี้จริงๆ อยากจะอยู่ฝั่งประชาชนจริงๆ ถ้าตั้งใจจะทำอะไรจริงๆอ่ะ คุณมี power มากกว่าประชาชนอีกนะ
อืม
ใช่สิ
แต่เนี่ยมันไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
อืม
ถ้าให้แฟร์ๆผมว่ามันก็คงมีตำรวจที่ก็อยากจะเห็นการเปลี่ยนแปลงด้วยเหมือนกัน
ครับ
อืม
แต่ความกระตือรือร้น
อืม
ความดูอยากจะแบบให้เห็นการปฏิรูปการ
ครับ
อืม
เปลี่ยนแปลงจริงๆอ่ะ ในองค์กรตำรวจนะ
อืม
ครับ
ผมรู้สึกว่ามันมาจากฝั่งประชาชนซะมากกว่าเนอะ
อืม
อืม
ครับผม
คือผมก็เคยได้ยินนะตำรวจก็บอกก็อยากให้อย่างนั้นไอ้นั่นอันนี้ดีขึ้นเวลาที่แบบว่าเวลาผมไปโดนคดีหรืออะไร
อืม
ครับ
ก็ตามนะหรือว่าเวลาไปแจ้งความหรือว่าไปลงบันทึกประจำวันอะไรเงี้ยก็แบบว่าบางทีหรือเจอตำรวจในงานสัมมนาหรืออะไรแบบนี้เวลา
อืม ครับ ครับ
อืม
เขามาชวนคุยอะไรเงี้ยเมื่อนานมาแล้วเขาก็บางคนก็แบบอยากให้อันนั้นเปลี่ยนอยากให้อันนี้เปลี่ยนอยากให้อันนั้นมันดีขึ้นอยากให้
อืม
อยากมันก็ไม่อยากแบบมีภาพลักษณ์แบบนี้เหมือนกันครับอะไรเงี้ย
ครับ
อืม
แต่ว่าคือผมแค่รู้สึกว่าไอ้ช่วงที่ผ่านมาผมรู้สึกว่าความกระตือรือร้นที่อยากจะเห็นการเปลี่ยนแปลง
อืม ครับ
อืม
ในองค์กรตำรวจจริงๆอ่ะมันไม่ได้มาจากข้างในนะ
ครับ
มันมาจากข้างนอกมาจากภาคประชาชน
เออผมเก็ตแล้ว
ครับผม
ผมเก็ตแล้ว
มากกว่าเพราะฉะนั้นคือถ้า
ครับ
เออ
ด้านในมันก็ยังระเหยแล้วก็แบบโอเคกับระบอบแบบนี้มันก็โอเคแหละมันก็
อืม
เออ
สะดวกอย่างนี้มันแบบว่ามันเป็นอย่างนี้มาเป็นวัฒนธรรมแล้วมันเป็น
ครับ
เออ
วัฒนธรรมองค์กรไปแล้ว
ครับ
เออ
เรื่องตั๋วเรื่องอะไรต่างๆก็ว่ากันไปทำงานเพื่อให้มีผลงานให้นายได้ผลงาน
อืม ครับ
พิสูจน์ผลงานให้นายดูไม่ใช่พิสูจน์ผลงานไม่ใช่พิสูจน์การทำงานให้ประชาชนดู
อืม เออ
ครับ
คือเมนหลักคือ นาย
ครับ
เพื่อให้ตัวเองสามารถเติบโตมีขั้นอะไรต่างๆไปได้แต่ไม่ได้เกี่ยวโยงไม่ได้ยึดโยงกับประชาชน
อืม
ครับ
คือมันก็เป็นเรื่องที่แบบพวกเราก็ชินชาแล้วก็นั่งกันแล้วแต่คือแบบ
อืม
กลับกลายเป็นว่าความกระตือรือร้นที่อยากจะเห็นการเปลี่ยนแปลงจริงๆอ่ะมันกลับเกิดจากฝั่งประชาชน
อืม
ครับ
มากกว่าที่อยากให้เกิดขึ้นแต่ข้างในอ่ะ
ใช่ๆๆๆๆ
ครับ
ดูทุกอย่างแบบ
เออ
อืดแล้วก็ดูทุกอย่างแบบเหมือนเคยชินและสบายตัวกับการเป็นอย่างนี้มากกว่า
ใช่ ครับ
เออ
ครับผม แล้วเวลาผมไปสถานีตำรวจบางหลาย ๆ ครั้งนะครับ ผมก็เจอตำรวจก็คุยกับเขาเรื่องเนี้ยเขาก็บอกว่าจริงๆอ่ะเขาอยากออกมาเรียกร้องนะ แต่เขาบอกว่าแต่เขาก็มีเหตุผลของเขานะคือเขามีครอบครัวมีลูกมีเมีย
มีลูกมีเมีย นั่นไง
ซึ่งทุกคนก็มีครอบครัวมีลูกมีเมียมีพ่อมีแม่เหมือนกันโกโก้
ใช่ครับ ใช่ครับ <laughs>
แล้ว เออ แล้วประชาชนน่ะ
<laughs> เออ
คือพูดเหมือนว่าตัวเองมีครอบครัวอย่างเดียว
ใช่ ใช่
อืม
คนอื่นก็ม
ในขีณะที่ตัวเองรับเงินภาษี
ครับ
ใช่
รับเงินเดือนจากเงินภาษีประชาชนนะ
อืม ครับ
ในขณะที่ประชาชนทำหน้าที่จ่ายภาษีแล้วก็จ่ายเงินเดือนให้คุณ
อืม ครับ
เออ
แล้วคุณก็บอกก็อยากทำนะแต่พอดีมีครอบครัว
อ้าว
ส่วนประชาชนก็เอ้า
อ้าว อ้าวคุณอะ
ไอ้ห่าแล้วพวกกูอ่ะ
ไม่อันนี้คือประเด็นที่ผมเคยพูดไปแล้วและคือสามารถจะมองย้อนกลับมาได้ถึงประเด็นของอย่างที่บอกไป
อืม
อืม
คนในวงการบันเทิง
ครับ
อืม
ที่เคยมีคนพูดมาว่า
เออ
แล้วถ้าเกิดเขาออกมา call out
อืม
ครับ
มันอาจจะได้ความสะใจซึ่งอันนี้ผมเถียงขาดใจเลยนะฮะว่า
อืม
อืม
call out ประโยชน์ของมันไม่ใช่เพื่อความสะใจนะฮะ
ใช่
ครับ
ประโยชน์ของมันคือต้องการให้เกิดความเปลี่ยนแปลงไม่มี
อืม
อืม
ใครออกมา call out เพื่อสะใจเล่นๆ
มึงจะ
ครับ
แล้วอา
บ้าเปล่า
อืม
จจะสูญเสียอาชีพการงานของตัวเองได้มัน
เออ
ครับ
จะทำไปเพื่อเหี้ยอะไรมันไม่สมควรอยู่แล้วนะครับ
เออ ใช่
แต่ประเด็นก็คือว่าไอ้การที่พูดว่าถ้าพวกเขาเหล่านั้นออกมา call out
ครับ
แล้วเขาเกิดสูญเสียงานตัวเองไปเนี่ยใครจะรับผิดชอบให้เขาผมตอบตรงนี้เลยครับว่าไม่มี
ครับ อืม
อืม
และมันก็ไม่มีเหมือนประชาชนทุกๆอาชีพนั่นแหละครับ
ครับ
อืม
แต่เขาก็ยังต้องออกมาเรียกร้องเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นนักแสดงดาราคนวงการบันเทิงหรือแม้กระทั่งที่ครูทอมบอกว่าตำรวจหรือทหารเองที่อยากให้เกิดการเปลี่ยนแปลง
อืม ครับ อืม ครับ
แล้วมาอ้างว่ามีครอบครัว
อืม
หรือใครจะรับผิดชอบมันไม่มีใครรับผิดชอบเหมือนกันทั้งหมดนั่นแหละฮะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนักศึกษาคุณหมอทนายอะไรต่างๆนานามันไม่มีใครรับผิดชอบให้หรอกครับมันอยู่ที่ใจว่าเอาหรือเปล่าเท่านั้นเอง
อืม ครับ อืม ครับ
อืมใช่
นะครับ
Daily Topics กับจอห์นวินยู